พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินราช ถือเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารหลวง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวโรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก องค์พระเป็นศิลปะสุโขทัย ปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้างกว่า 5 เมตร สูงกว่า 7 เมตร หล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์ และปิดทองคำจนงดงามเหลืองอร่าม ลักษณะเด่นคือพระพักตร์อิ่มเอิบ สงบนิ่ง อ่อนช้อย และมีเปลวพระเกศา เป็นเปลวเพลิงสูง งดงามไม่เหมือนพระพุทธรูปองค์ใด ตำนานการสร้างเล่าว่า ในสมัยพญาลิไทย กษัตริย์กรุงสุโขทัย ได้โปรดให้หล่อพระพุทธรูป3องค์ ได้แก่ พระศรีศาสดา พระศรีสัทธา และพระพุทธชินราช โดยเชิญช่างฝีมือชาวลังกามาร่วมด้วย แต่เมื่อถึงคราวหล่อพระพุทธชินราช กลับไม่สำเร็จ จนต้องอัญเชิญเทพยดามาช่วย จึงสำเร็จสมบูรณ์อย่างงดงาม พระพุทธชินราชได้รับการเคารพศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง เชื่อกันว่ามีอานุภาพด้านความเจริญรุ่งเรือง ปกป้องบ้านเมือง และเสริมกำลังใจผู้ปฏิบัติธรรม จนเป็นที่สักการะของทั้งชาวพิษณุโลก และผู้คนทั่วประเทศ ทุกปีจะมีงานนมัสการพระพุทธชินราช มีผู้คนจากทั่วสารทิศมาร่วมสักการะอย่างเนืองแน่น แสดงถึงพลังแห่งศรัทธาที่สืบเนื่องกว่าหลายร้อยปี คติธรรมที่สะท้อนจากองค์พระคือ ความงามที่แท้จริง คือความสงบเย็นในใจ พระพุทธชินราช จึงไม่ใช่เพียงพระพุทธรูปงดงามที่สุดในสยาม แต่ยังเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและความมั่นคงของพุทธศาสนาไทย